บ้าน หัวใจของเรา เทียบเหมือนกันกับ ลานวัด เรากวาดอยู่ทุกวัน ใบไม้มันก็ร่วงลงมาเราก็เห็นใบไม้เก่าใบไม้ใหม่ แต่ถ้าเราไม่ได้กวาดเลย สัก 2-3 วันเท่านั้น ไม่รู้จักเลยว่าใบไหนใบเก่าใบไหนใบใหม่ หรือใบในป่า ใบไม้ในป่าใบไม้ทั้งป่า คำสอนของพระเจ้า ที่ท่านมาพูด 84,000 พระธรรมขันธ์ ก็เหมือนใบไม้ในกำมือ แต่ไม่ใช่ใบไม้ทั้งป่า มาพูด 84,000 พระธรรมขันธ์ ที่เป็นการจัดการกับกิเลสน่าจะพอ ที่จะ จัดการกับกิเลสได้ ไม่ต้องเอาถึง 84,000 พระธรรมขันธ์หรอก สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งมีความเพียรเพ่งอยู่ ย่อมแก้ความสงสัยได้ เมื่อแก้ความสงสัยอันหนึ่งได้แล้ว ก็เหมือนกับแก้ความสงสัยทั้งหมดก็เหมือนกัน เราไม่สงสัยในสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือไม่สงสัยในทั้งหมด นั่นธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งมีความเพียรเพ่งอยู่ เราเพ่งอยู่ในอารมณ์ใด ให้เราแก้ความสงสัยในอารมณ์นั้น ให้ขาดไป แล้วเราก็จะขาดทั้งหมดได้ เพราะอันอื่นๆก็เหมือนกัน อย่างท่านบอกถึงกรรมฐานห้า ผมขนเล็บฟันหนัง เราจะพิจารณากรรมฐานใดกรรมฐานหนึ่ง ให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่ ก็คือเราแจ้งทั้งหมดทั้งกรรมฐานทั้งหมดนะ ทำกรรมฐาน40 ข้อ มีอนุสติ10กสิณ10อสุภะ10อรูปฌาน4พรหมวิหาร4ธาตุวฐานอาหารปฏิกูล พูดไว้ถึง40ประโยค40ข้อ แต่เวลาทำงานจริงๆเราทำบทใดบทหนึ่ง ให้มันสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสแค่นั้นก็พอ เพราะเราไม่ต้องการ ที่จะวิขารในให้กว้างขวางพิสดาร เราสังเขปนัยเข้ามา ให้รู้แก่ใจ อย่างเดียวก็จบ เมื่อใจมันจบก็คือจบทั้งหมด ไม่ได้มีตัวไหนที่จะมาเป็นตัวข้อแม้ ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติ ทำไม ที่เราจะต้องพิจารณาซ้ำๆซากๆ เพราะมันไม่ขาด ถ้าเราพิจารณาแล้วมันแล้ว อย่างพิจารณาอาหารที่เรียกว่าพิจารณาปัจจเวกขณะ หรือพิจารณาเรื่องปัจจัยสี่ หรือเราพิจารณาอะไรก็ตาม ถ้าพิจารณาแล้วมันแล้ว ก็อย่างพิจารณาปัจเจเวกขณะ ปฏิสังขาพิจารณาดูแล้วโยนิโสเป็นอุบายอันชอบ ปฏิเสวามิเพื่อจะเสพในบัดนี้ อาหาร ท่านแยกไว้เป็นสามอย่าง อาหารหยาบอาหารกลางอาหารละเอียด อาหารหยาบ ฉันเข้าไปแล้วไม่เป็นไปกับการภาวนา มีแต่ความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมมีแต่ความฟุ้งซ่านรำคาญ เมื่อฉันอาหารชนิดนั้นเข้าไปแล้วมีตั้งแต่ความ ง่วงเหงาเหานอน ถ้าอย่างนั้นก็ฟุ้งซ่านรำคาญ ไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สุดท้ายมารำคาญตัวเอง จากนั้นก็รำคาญไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นอะไรก็รำคาญหมด นั่นเป็นจากอาหาร อาหารกลางๆ กินได้ฉันเข้าไปแล้วหรือทานเข้าไปแล้วก็เป็นไปกับการภาวนา เพื่อระงับเวทนาเก่าเวทนาใหม่ไม่ให้มันกำเริบ ให้ความเป็นอยู่ของธาตุขันธ์ ไม่ให้มันกำเริบ พอหลังจากนั้นมาแล้วบัดนี้ การทำสมาธิภาวนาก็พอเป็นไป ถึงจะมีขี้เกียจบ้างก็ธรรมดาของการทำงาน นี่อาหารกลางๆอาหารละเอียด กินเข้าไปแล้วหรือฉันเข้าไปแล้วนี่เป็นไปกับการภาวนาอย่างเดียว นั่งไม่ได้มันแสบท้อง แล้วจิตมันก็ตื่นอยู่ตลอดเวลา อาหารมันไม่ทับร่างกาย และมันไม่ทับจิตใจ ร่างกายก็เบากายเบาใจ มีความดูดดื่มในการทำงาน มีความดูดดื่มในการทำสมาธิภาวนา เราจะพิจารณาอะไรก็มีแต่ความสุขเราจะเห็นอะไรก็มีแต่ความสุข เราจะรู้อะไรก็มีแต่ความสุข เราไม่รู้อะไรเลยก็มีแต่ความสุขที่ใจ ไม่มีอะไรเลยที่ใจของเราก็รู้ ใจเราขาดจากอารมณ์ต่างๆออกมาเราก็รู้ ไม่มืดไม่ทึบ จิตใจคล่องแคล่วว่องไว ไม่ว่าเราจะพิจารณาอะไร ฉะนั้นอาหารนั่นเป็นตัวปัจจัยสำคัญที่สุด ในทางพุทธศาสนาหรือในทางผู้ปฏิบัติจะต้องเลือก อาหารละเอียด คือเป็นอาหารที่เป็นไปกับการภาวนาไม่ง่วง เราจะอยู่ทั้งวันทั้งคืนก็อยู่ได้ จิตใจไม่ทึบไม่ตื้อ แต่เราคิดถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ เราก็พักผ่อนหลับนอนไปตามปกติของเรา เพราะมันความเป็นอยู่ของธาตุขันธ์มีการหลับนอนพักผ่อนบ้าง ไม่หมกมุ่น จิตใจไม่กำเริบ ไม่กำเริบไปในทางที่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม เป็นไปกับความสุขเป็นไปกับความสงบ เป็นไปกับมรรค พร้อมที่จะ เข้าไปตัดกระแสแห่งโอคะ ได้ทุกเวลา แต่กำลังมันยังไม่พอ ฉะนั้นเราจะต้องสะสมเสบียงกำลังของเราเข้าไปอีก ให้กำลังมันพอที่จะเข้าไปตัดกระแสแห่งโอคะ เพราะการตัดกระแสแห่งโอคะนี่ใช้เวลาแค่10 วิ สามารถที่จะทำลายได้ทั้งหมด สังโยชน์ทั้งหมดเราสามารถที่จะทำลายได้หมดเลยภายในเวลา10 วิ ถ้ามันพร้อมถ้ากำลังมันพอ ฉะนั้นการทำสมาธิภาวนามาทั้งหมดคือการรวบรวมและการ หาข้อสรุปกับตัวเอง ในการหาข้อสรุปกับตัวเองนี้ก็คือ คำว่าธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ เราได้เข้าใจมากน้อยแค่ไหนคำว่าธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุ จะเกิดก็เกิดที่เหตุจะดับก็ดับที่เหตุ เหตุดีผลดีเหตุชั่วผลชั่ว นี่คือเราสรุปธรรมะมาให้มันสั้น และที่เราทำอยู่นี้เหตุที่เป็นไปกับมรรคมีแล้วหรือยัง เหตุที่จะเป็นไปกับการตัดกระแสแห่งโอคะมีแล้วหรือยัง ถ้าเหตุมันยังไม่มี เราจะพิจารณายังไง ที่เราจะทำงานเพื่อให้เกิดเหตุอันนี้ขึ้นมา ในการทำงาน ฉะนั้นเป้าหมายของการทำงานมันมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีเป้าหมาย ฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาการทำอะไรก็ตามเราจะต้องนึกถึงความจริง นึกถึงเรื่องของสัจธรรมคำว่าความจริงคือสัจจะคือความจริง แล้วใจของเราเนี่ยมันสัมผัสกันอยู่ได้แล้วหรือยังกับความจริงคือ สัจธรรม ฉะนั้นถ้าหากเรายังไม่ได้สัมผัสเข้าไปสู่ความจริงอันนั้นเลย เราจะต้องหาช่องทาง ที่จะให้มันเกิดมรรคขึ้นมา มรรคส่วนที่จะไปตัดกระแสแห่งโอคะ ไม่ใช่เราก็มีมรรคเรามีแต่เรามีมรรคกินกับมรรคนอนเนี่ย เราก็มีมรรคเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่มรรคที่เป็นไปกับ ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มันเป็นมรรคที่เป็นไปกับ พยามาร หรือมันก็ไปเป็นทางเลยกิเลสมารบ้างขันธมารบ้าง มัจจุมารบ้างอภิสังขารมารบ้างเทวบุตรมารบ้าง มันก็กลายไปเป็นมรรคกินมรรคนอน เป็นมรรคของพยามารไป ฉะนั้นการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้นเราจะต้อง ทำความเข้าใจกับตัวของเรา พอสมควร งานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เป็นงานสำรวจ ยังไม่ได้ประกาศก่อสร้างเลย การประกาศก่อสร้างก็คือเป็นการ จิตตกเข้าสู่กระแสของมรรค รวบรวมพละกำลังของเราเข้ามาให้มันเข้าไปสู่กระแสของมรรค แล้วก็พิจารณาสัจธรรมทั้งสี่ เพื่อตัดกระแสแห่งโอคะ มันฟึดฟัดฟึดฟัดฟึดฟัด ไปเลิกกันเถอะก่อนหลวงตา